ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภทุกคน ก็ผ่านไปนะครับ เลขก็ได้ ยังไม่เข้านะครับมันเป็นยังไง ยังไม่เข้า นะ หลุดเหมือนเดิมนะครับ เอ่อ เลขล่าง ก็ได้แค่เสียว นะครับ สองกับเจ็ด สามกับแปด สองกับเจ็ดผมประจับเลย อ่าหนึ่ง กับสาม นะครับ แปดก็เลือกเอาอยู่ ศูนย์สามออกสามหนึ่งนะครับสามหนึ่ง พลาดนะครับสองตัวล่างก็ได้ยังบ่เข้านะ เดี๋ยววันนี้จะเขียนไหม นะครับ สำหรับเลขล่างนะ อันนี้เป็นสองตัวบนนะครับสองตัวบนนี่ก็ยังจับบ่ถือเพราะ ไอ้ตัวนี้ แต้มนะครับแต้มสองตัวบนนี่เขามาติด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 ใส่จริงเขาติดมาหลายงวดหลุดไปนะครับถ้าเกิดแต้มบ่หลุด ก็น่าที่ถืออยู่ นะ สำหรับไอ้สองตัวบนนั่นก็ได้ สามตัวบน นะครับ งวดก่อนก็หลุดแต้มหนึ่งงวดนี้ก็หลุดแต้มหนึ่งคือเก่า นะเพราะว่า งวดก่อนนะแต้มบ่หลุดแต่งวดนี้แต้มกระดานพาหลุดอีกแล้ว นะครับ มันเป็นห้าศูนย์หนึ่งสามมัน เอ่อลองมีเก้าสักตัวเนี่ยมันพี่น้องได้แน่นอนนะครับสี่ศูนย์ห้านะพี่น้องได้แน่นอนผมจับแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นเลขตัวนะแต่อันนี้มันเป็นศูนย์แต้มมันก็เลยเป็นสี่ศูนย์หกกับสี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์แต้มกับหนึ่งแต้มนะครับ นะ ก็พลาดไปนะครับใกล้เคียงก็คือสี่หนึ่งห้ากับสี่ศูนย์หกนะครับ แค่นี้ นะ อืม แล้วก็อะไรอีกล่ะ ชุด โครงสร้าง โครงสร้างนี่ อธิบายนิดนึงนะครับเนี่ยโครงสร้างสองตัวบนล่างนี่ตั้งแต่ที่ผมลงมานะครับตั้งแต่ปีใหม่แล้วล่ะตั้งแต่ต้นปีเลย นะครับ มันยังไม่หลุดนะแต่มันเป็นเลขหลายตัว บางท่านก็บอกว่ามันหลายตัวเกินเลือกไม่ถูกนะครับผมก็เข้าใจนะผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ ซื้อยังไงก็ได้นะครับให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ นะครับตัวเลขอย่างท่านอาจจะชอบ เจ็ดแปดมันมีไหมเอาเจ็ดแปดไม่มีแล้วก็ไม่เอานะครับ อ่าเก้าอะไรเก้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีในนี้นะครับ แล้วก็ตัดให้มันน้อยลงเถอะนะ ประมาณนี้นะครับเป็นชุดโครงสร้าง นะครับเป็น อ่าคร่าวๆว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละเพราะว่ามันยังไม่หลุดเลยนะครับตั้งแต่ปีใหม่มานะครับ ยังไม่หลุดนะ วันนี้ ศูนย์สี่เข้าไปที่เลขบนนะครับไอ้สามหนึ่งหนึ่งสามนี่มันไปเลขล่างแต่หนึ่งสามเนี่ย นะ <coughs> บางท่านก็ไม่รู้หรอกว่าเลขหนึ่งสาม หนึ่งสามนะมันเลขไม่ออกอยู่แล้วนะครับออกยากมาก นะครับ พี่น้องย้อนดูกี่ปีกี่ไอ้นั้นก็ย้อนไปนะครับเลขหนึ่งสามเนี่ยมันไม่ได้มันออกได้แค่สามหนึ่งเท่านั้นนะครับออกเป็นสามหนึ่งนะ ศูนย์สี่เข้าบนสามหนึ่งมันไปล่างนะครับเพราะฉะนั้นอ้าวงวดนี้นะครับ เหมือนเดิม สตาร์ทแรกแคปไปเลยนะครับ แคปไปเลย โครงสร้างสองตัวบนล่างนี่มัน ดูไม่สบายตาเท่าไหร่เด้อช่องผมนี่ ผมก็เขียนเอาเขียนเอาขีดเอาขีดเอาเลยล่ะนะครับอันนี้เป็นชุดโครงสร้างนะครับสองตัวบนล่าง พี่น้องได้เลขยังไงมาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่มีในนี้โอกาสถูก นะครับน้อยมากนะถ้าแต่ถ้ามีในนี้อาจจะตรงอาจจะกลับนะครับ เปอร์เซ็นต์ถูกสูงมากนะครับ สังเกตงวดนี้นะครับ เลขไม่มีเลขเจ็ด นะครับเลขไม่มีเลขเจ็ด ถ้าสมมติว่า งวดนี้พี่น้องได้วิ่งหกมาก็หกไม่มีไม่กี่ตัวนะครับแปดหก เก้าหก ศูนย์หก หนึ่งหกแล้วก็สองหก นะ ถ้าได้หนึ่งมามันจะมีหนึ่งอะไรล่ะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งจะอยู่ประมาณนี้ นะ ก็จะอยู่ประมาณนี้แปดมีแปดสาม แปดสี่ แปดสอง แปดห้า แค่นี้นะครับให้พี่น้องแยก แยกเป็นอ่า ใครชอบหนึ่งเลือกแถวหนึ่งใครชอบสองเอาแถวสอง ชอบศูนย์เอาแถวศูนย์อย่างนี้นะครับ มันถึงจะถูกไม่ใช่ว่าอู้ จัดไปทั้งหมดนี่มันซื้อไม่ได้หรอกครับผมก็ซื้อไม่ได้ผมก็ทำไม่ได้ นะครับ อันนี้ ผมจะบอกทุกคลิปทุกคลิปนั่นแหละว่า ให้ซื้อ หวยนะให้ซื้อซื้ออยู่ในกรอบนี้จะตรงจะกลับจะบนจะล่างอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีในเนี้ยเปอร์เซ็นต์ถูกมันจะสูงนะครับไม่ใช่ว่าให้พี่น้องเอ้ยซื้อทุกตัวเลยไม่ใช่นะครับ บนหรือเปล่าล่างหรือเปล่ากลับหรือเปล่า อย่างนี้ นะครับก็คืออ่ะอย่างพี่น้องไปได้เลขวิ่งมาก็วิ่งไปดิ นะ ก็ซื้อไปเลยถ้าไม่วิ่งก็ซื้อไปอ่าได้สองมาใช่ไหมสองสอง สามสอง สี่สอง ห้าสอง แปดสอง จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าสองมา ถ้าศูนย์มาก็เอาแถวนี้ถ้าเอาเก้ามาก็เอาแถวนี้แค่นี้เอง นะครับ อย่างงวดที่แล้วใช่ไหม งวดที่แล้ว อืมบางท่านก็ชอบอะไรล่ะ บางท่านก็ชอบศูนย์บางท่านก็ชอบสามอ่าถ้าศูนย์มานะครับแต่ผมเลือกเอาศูนย์ห้ากับศูนย์หกอ่าผมเลือกเอาศูนย์หก <laughs> ผมไม่ได้เลือกเอาศูนย์สี่ นะครับ ผมจับเป็นสี่ศูนย์หก นะ ไอ้สามตัวนั่นนะไม่ได้ไปจับหกศูนย์สี่ ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกถ้าศูนย์มาถ้าหนึ่งมาผมผมเลือกเอาอะไรหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดบ่เพราะว่าหนึ่งเจ็ดมันอยู่นี่ผมก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมั่นใจว่าศูนย์มาแน่นอนพี่น้องก็จัดแค่นี้เองนะครับที่เป็นเป็นเลขศูนย์ อ่ามั่นใจที่เป็นเลขสามก็มีสามอะไรอ่ะแต่สามนี้เยอะอยู่นะงวดที่แล้ว นะ หนึ่งสาม สามสามสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สามห้าสามหกสามสี่เห็นไหม ถ้ามั่นใจตัวไหนเลือกเอาตัวนั้นนะครับ นะแล้วก็ไปคัดเอาอีกทีนึง นะ ก็ โอเคนะครับคลิปนี้อันนี้ของเก่าเด้ออันนี้ของใหม่นะครับชุดโครงสร้างนี่เอาไปเอาไป ตั้งเป็นพื้นฐานไว้ก่อนแล้วพี่น้องคำนวณออกมาได้ตัวไหนหรือว่า มีเลขวิ่งล่างตัวไหนเลขวิ่งบนตัวไหนก็จัดไปตามนี้นะครับ นะ โอเคนะครับเดี๋ยว คลิปหน้า ลง สูตรหลักสามตัวบนให้นะครับสูตรหลักสามตัวบน เอาไว้เป็นคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เอาแค่โครงสร้างมาฝากนะครับเป็น โครงสร้างพื้นฐานเลขสองตัวบนสองตัวล่างจะตรงจะกลับไม่มีใครรู้มันเยอะอ่าถ้า อ่ะอย่างสามหนึ่งนี่ออกไปแล้วพี่น้องตัดออกสี่ศูนย์ศูนย์สี่อย่างนี้ตัดออก แต่เลขตัวเดิมมันก็ออกได้นะครับออกได้เนาะ ว่าแต่เลขงวดนี้นะผมคร่าวๆ เลขบนรู้สึกจะมีเก้ากับสี่ นะครับ เก้ากับสี่ เก้าสี่แปดนะครับดูดูที่ตัวไหนจะเด่นนะผมคร่าวๆ เก้าสี่แปด นะครับแล้วเราค่อยมาคัดตัวเด่นตัวไอ้นั่นกันอีกทีหนึ่งสำหรับเลขบนนะเลขล่างเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาชุดโครงสร้างมาฝากเดี๋ยวคลิปหน้าเด้อคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลง สูตรหลักสามตัวบนให้นะครับแล้วก็พี่น้องก็ลองไปจับ ไปตัดไปคัดหาวิธีตัดวิธีคัด กันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเลขมาชนกันเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ